เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
ครับมาลุยกันอีกคู่หนึ่งครับสำหรับคู่นี้ครับผมกรุ๊ป A เนี่ยผมก็เป็นในส่วนของคุณโอมแล้วก็คุณอานัทนะครับที่จะได้มาเจอกันในรอบนี้เนี่ยผมก็เป็นการเจอกันครั้งแรกครับสำหรับรายการนี้ครับสำหรับสองคนนะ นะครับผมมาก็ line up นะครับผมในส่วนของฝั่งคุณอานัทก็มากับทีมของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับมากับแผน สี่ สอง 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 นะครับ long ball counter ครับ ลายการเล่นก็ประมาณนี้เลยนะครับเป็นแผน meta เลยนะครับหน้าเป้าเป็นแรดฟอร์ดแล้วก็อีซักนั่นเองนะครับแล้วก็มีเนมาแล้วก็เมสซี่นะครับผม ส่วนกลางแล้วก็หลังก็ตามภาพเลยนะครับผมในส่วนของฝั่งคุณโอมครับมากับทีมของอินเตอร์นะครับผม quick counter ครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับหน้าเป้าเป็นโอซิเมนครับแล้วก็ในส่วนของปีกซ้ายขวาครับจะเป็นในส่วนของซอนฮึมินนะครับผมแล้วก็ เจมส์เมดิสันครับกลางรุกเป็นโมเซราครับกองหน้ากองหลังก็ตามภาพเลยนะครับ มาครับคู่นี้จะออกผลเป็นยังไงนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าทั้งสองคนใครจะผ่านเข้ารอบเข้าไปได้ครับ นี่มา จังหวะนี้ดาบิดลาบาเก็บได้ครับ แต่ก็ยังเป็นฝั่งของคุณอนัทเลยครับที่ได้ครองบอลและโยนออกมาครับจังหวะนี้ นี่มา นี่มาหัวทองเปิดมาลูกนี้แรดฟอร์ดแล้วพีคลูกนี้เรียบร้อยเลยครับหมุนมายิงหนึ่งประตูต่อศูนย์ง่ายๆเลยครับตั้งแต่นาทีที่เจ็ดครับจังหวะนี้โอ้โห นี่มาจ่ายยัดมาแล้วแรดฟอร์ดพีคแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ ออกนำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้ แล้วก็ยังไม่มีลูกที่สองครับโยนออกไปก็ ลึกไปเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ จังหวะนี้จะยิงแต่ก็ยังไม่ได้ครับฝั่งอินเตอร์ โยนขึ้นหน้ามาครับสำหรับฝั่งอ่า เป็นฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมจังหวะนี้ แล้วก็เป็น ในส่วนของ มาคัสแรดฟอร์ดครับโอ้โหลูกนี้ ได้ซัดเข้าไปก็นิ่มๆเลยครับเป็นการโยนบอลตามสไตล์ตัวเองเลยครับโยนแล้วก็ให้ กองหน้าหลุดเข้าไปเลยครับเรียกได้ว่าหลุดง่ายเกินครับ แล้วโยนแต่ละทีเนี่ยมีโอกาสได้ยิงแล้ว double touch มาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหสามไปแล้วครับตั้งแต่ครึ่งแรกครับคุณอานัท โอ้คุณโอมยังไม่ได้แบบมีโอกาสได้ส่องเลยครับ โอ้ทิ้งห่างเลยครับ ตอนนี้สามไปแล้วครับสำหรับนัดแรกครับ เดี๋ยวแทงต่อเนื่องมา โมราตาตัดออกมาจากนี้ไม่ผ่านแล้วมาที่โรดี้ โรดี้มา เอเมรี่ยกมา เฟเดริโก จังหวะนี้ได้ยิงเลยครับแต่ว่ายังไม่ผ่านครับ หนึ่งสองการมาคาแรดฟอร์ดจะยิงโอ้โหชนกลิ้งเลยครับลูกนี้ และรูดิเกอร์รูดิเกอร์ ตัดออกมาได้ก็ยังไม่ผ่านโมราต้าครับลูกาโมดิแทงต่อมาเอเมรี่ยังไงซัดลูกนี้ก็เรียบร้อยเหมือนกันครับเอาละครับ หนึ่งประตูต่อสามครับเหลือประตูทิ้งห่างแค่สองลูกครับเอาละครับตอนนี้คุณโอมเริ่มที่จะ คืนฟอร์มกลับมาได้แล้วบ้างครับ ไปครับลุยกันต่อครับครึ่งหลังยังไงครึ่งแรกโยนยาวๆขึ้นมาครับจังหวะนี้ เก็บก่อนครับ บอลเวเดแทงต่อหน้ามาแล้วเตโอเฮอร์นันเดสเปิดลูกนี้ ล้ำหน้าไปก่อนครับ เอาไปจ่ายพลาดให้เนย์มาร์นะครับฝั่งอินเตอร์ครับ แล้วทอตแนมฮอตสเปอร์จังหวะนี้อีซักนิ่มๆครับ สี่หนึ่ง ครับโอ้ดับฝันอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ถ้าสกอร์นี้ก็ยังถือว่าสบายใจได้นะครับฝั่งของคุณอานัทครับ ก็ไปลุยแมตช์ที่สองเนี่ยก็น่าจะสบายกว่านี้ครับ มาตอนนี้สกอร์รวมอยู่ที่ สามประตูต่อหนึ่งเนาะนะครับแล้วแทงต่อเนื่องมาครับมาคัสไม่ใช่มาคัสเป็นเอ็มบัปเป้ครับหน้าคล้ายกันจัด อ่าครึ่งหลังนัดที่สองเนี่ยไม่ได้ใช้ในส่วนของอีซักครับเป็นเอ็มบัปเป้ลงมาแทน แล้วเอ็นโกโดกองเต้เก็บได้ลูกนี้แล้วโอ้โห มีมุมเมื่อไหร่ได้ยิงเลยครับแล้วก็เข้าเป็นว่าเล่นครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยเลย สกอร์รวมอยู่ที่สี่ประตูต่อหนึ่งไปแล้วครับตอนนี้ทิ้งห่างสามลูกเข้าไปแล้ว แล้วแทงต่อเนื่องมา โอซิมเฮนโอซิมเฮนได้ยิงครับแต่ก็ยังสกัดอยู่ครับ ยังไม่ได้มีพื้นที่ให้แบบโจมตีจะแจ้งเท่าไหร่ครับโอ้ลูกนี้เอ็มบัปเป้ครึ่งครึ่งไปซ้ายไปขวาแล้วก็ตัดเข้ากลางมา จังหวะนี้ชิงกันหนึ่งสอง หนึ่งสองครั้งหนึ่ง หนึ่งสองแล้วซัดเลยโอ้ซัดดื้อๆเลยครับลูกนี้ แต่ดีที่ยังไม่เข้าเลยครับฝั่งอินเตอร์บอก ถ้าเข้าเนี่ยโอ้บานตะไทยแน่ครับประตู ลูกนี้ตัดมาเข้าลายแล้วแต่ว่าก็ยังโดนบล็อกอยู่ครับ ตอนนี้ฝั่งอินเตอร์เนี่ยถ้าอยากชนะเข้ารอบก็ต้องยิงแบบ โอ้เรียกไม่ว่าไม่ได้ต่ำกว่าห้าลูกอะนะครับผมตอนนี้สกอร์มันค่อนข้างที่จะ ขาดค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมครึ่งแรกมา สามหนึ่ง ครึ่งหลังครึ่งที่สองเนี่ย แมตช์ที่สองเนี่ยตอนนี้เนี่ย เข้าไปอีกแล้ว <laughs> โอ้ สองเป็นห้าแล้วนะครับผม ห้าหนึ่งเข้าไปแล้วตอนนี้ยกโอ้โหครึ่งบอลแบบเนียนๆเลยครับยกให้เอ็งโกโลกองเต้ กองเต้โอ้เรียกได้ว่าเลี้ยงบอลดีจัดๆครับฝั่งคุณอานัท ตรงนี้เปิดเข้ามาก็ไม่มีอะไรครับ ยกขึ้นหน้ามา นี่มา แล้วออกมาที่ เทนาโน บาเบเดจะซัดไกลก็ไม่ได้ยิงเลยครับ แล้วยังไงเคลียซ่าเคลียซ่าเคลียซ่าซัดดื้อๆครับเอาเลยครับ มาอีกหนึ่งลูกครับตอนนี้ เป็นสองประตูต่อต่อเท่าไหร่แล้วต่อห้านะครับผมนะตอนนี้นะ นะครับครึ่งแรกเนี่ยสามลูกเนาะนะครับฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผม เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อครับ ไปครับจังหวะนี้เอ็งโกโลกองเต้ แทงออกมาคอตากุต้าครับคอตากุต้า นี่มา คู่นี้ถ้าจบแบบนี้ก็จะเป็นคุณอานัทเลยครับที่จะได้ ลอยลำเข้ารอบไปก่อนและลูกนี้ซัดโอ้โห double touch มาอย่างสวยครับแต่ว่า ไม่ผ่านประตูครับน่าเสียดายไม่ได้ลูกที่สามครับ เดี๋ยวเคลียร์กันขลุกคลิกครับจังหวะนี้ ขึ้นหน้ามา หนึ่งสอง กันแล้วแรดฟอร์ดเห็นแล้วเมสซี่เมสซี่แทงต่อมาครับแรดฟอร์ดอุ้ย fake shot แล้วลูกนี้ไม่ได้โอ้โห fake shot อย่างสวย แต่ยังไม่เข้าครับลูกนี้โอ้โหนึกว่าจะเป็นประตูไปแล้วแต่มาอีกครั้งครับ อ่าแล้วให้มาที่แรดฟอร์ดครับเอ็มบัปเป้ซัดลูกนี้ไม่ผ่านมาร์ติเนส ตอนนี้ครึ่งท้ายแล้วครับ เดี๋ยวยังไง แทงต่อเนื่องมาฟานได ชไมเคิลสาดยาวๆครับลูกนี้ เอ็มบัปเป้เก็บบอลไม่ได้ แล้วแทงต่อเนื่องมาบาฮิมดีอาร์ซัดลูกนี้ไม่เข้าเลยครับ ก็จบไปด้วยสกอร์นี้ไหม น่าจะไม่ทันแล้วนะครับผมถ้าจบสกอร์นี้ก็จะเป็นฝั่งของคุณอานัทเลยครับที่จะได้เข้ารอบครับ ว่าเวลาไม่เหลือครับก็จบไปแบบนี้เลยครับคู่นี้ เป็นฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับที่ผ่านเข้ารอบไปรอบแปดทีมครับก็เดี๋ยวไปรอชมในรอบแปดทีมต่อไปครับ โอ้แมตช์นี้ก็เรียกได้ว่าจบที่หกประตูต่อสองนะทุกคนมันๆเลยครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม